คอลัมน์คันปากโดยมินนี่เมาส์ ผู้จัดการดูแลเรื่องน้ำ เมื่อวานนี้ 24 กันยายน ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.แพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ขอไม่ให้นักข่าวถามเรื่องแก้รัฐธรรมนูญในลักษณะยุแยงให้พรรคร่วมรัฐบาลผิดใจกัน ทีแรก นายกอิ๊งค์ก็อุตส่าห์ตอบเลี่ยงแล้ว โยงไปประเด็นน้ำท่วมแทนแล้ว แต่ไม่วายกระจอกข่าวทำเนียบก็ยังดึงเข้าเรื่องเดิม แต่เอาเถอะกรณีรัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วม นายกก็พูดเข้าหูดี ว่ารัฐบาลขอโฟกัสเรื่องน้ำท่วม ส่วนการแก้รัฐธรรมนูญให้ว่ากันไปในสภา ไม่ใช่ว่ารัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวกับประชาชน แต่ตอนนี้ประเด็นที่ทำให้ประชาชนภาคเหนือ ภาคอีสาน เดือดร้อนที่สุด ทุกข์ใจมาก คือน้ำท่วม รัฐบาลก็มีหลายแนวทางเยียวยาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม แต่สิ่งหนึ่งที่ยังดูแอคชั่นน้อยไปหน่อย คือระบบเตือนภัยน้ำท่วม เรื่องนี้ดร.เอ สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปชป.เสนอแนวทางให้รัฐตั้งผู้จัดการดูแลเรื่องน้ำแบบเบ็ดเสร็จ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้านอุทกภัย โดยพี่เอ สุชัชวีบอกว่า เรื่องการเตือนภัยและเรื่องของการอพยพผู้คน เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เห็นความทุ่มเทของหน่วยงานราชการ เจ้าหน้าที่ภาครัฐ ที่ทำงานกันอย่างเต็มฝีมือแล้วก็ตาม ที่จริงแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวกับน้ำมีอยู่มาก มีมากอย่างกระจัดกระจาย มีหน่วยงานภายใต้สังกัด 5 กระทรวงดีๆ อาทิ กรมอุตุนิยมวิทยา สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน กิสดา สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยี อวกาศ และภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน ที่ดูแลดาวเทียม สามารถพยากรณ์ได้ กรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ อยากที่จะเรียนท่านนายกรัฐมนตรี อันที่จริงแล้วเรื่องน้ำควรจะมีผู้จัดการแบบเบ็ดเสร็จ1คน อาจจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งท่านใดก็ได้ ที่ดูแลเรื่องนี้เต็มเวลา จะสามารถบูรณาการ ถอดบทเรียน และนำมาสู่การบังคับบัญชาแบบเรียกว่า Single Command ไม่ฉะนั้นแล้ว เวลามีปัญหา ปัญหาแก้ไม่ทัน และจะหนักกว่าเดิมอีกด้วย แต่ถ้ามีผู้จัดการดูแลเรื่องน้ำสักคนหนึ่ง ตนเชื่อว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และจะมีการบูรณาการเกิดขึ้นไม่มากก็น้อย เพราะอย่าลืม โลกร้อนไม่มีวันน้อยลง ฝนตกไม่มีวันน้อยลง เรื่องวิกฤตน้ำท่วมมันจะมีแต่ทวีคูณมากขึ้น ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไร สุดท้ายแล้วอย่าว่าแค่กรุงเทพเลย ประเทศไทยเองโอกาสจมน้ำก็มีสูง